กว่า สามสิบเจ็ด ปีที่แสนสิริได้ยึดมั่นแนวคิดเรื่องการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเรามีความเชื่อว่าสังคมที่ดีเริ่มต้นจากที่บ้าน จากความเอาใจใส่ จากความรับผิดชอบต่อตัวเองและต่อผู้อื่น ความรับผิดชอบต่อสังคมจึงเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาตลอด เราเริ่มจากการส่งผ่านแนวคิดนี้ในองค์กร ก่อนส่งต่อสังคมวงกว้างผ่านโครงการมากมายที่เราทำ แสนสิริจึงขอเป็นส่วนหนึ่งที่เริ่มต้นลงมือทำ เพื่ออนาคตของโลกใบนี้ เราตั้งใจลดการใช้พลังงาน และลดการปล่อยของเสียลงให้ได้มากกว่าปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆโครงการอย่างต่อเนื่อง เราให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาต้นไม้ เราตั้งใจดูแลต้นไม้ใหญ่ทุกต้นในโครงการให้เติบโต ไปพร้อมกับการใช้ชีวิตของลูกบ้าน ลดการใช้พลังงาน ลดมลพิษในอากาศ และทดแทนด้วยพลังงานสะอาด คิดถึงการระบายความร้อนเพื่อให้บ้านที่เราอยู่อาศัยเย็นขึ้น มีความสุขมากขึ้น เราลดการทิ้งขยะและแยกขยะพร้อมนำกลับมาใช้ใหม่ รู้จักการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่ามากที่สุด ด้วยความมุ่งมั่นของเราที่จะทำให้ทุกๆขั้นตอน ตั้งแต่กระบวนการความคิดไปจนถึงกระบวนการผลิตและการจัดการสิ่งแวดล้อม เราใช้การคำนวณที่แม่นยำ ทำให้ไม่มีชิ้นส่วนไหนที่ต้องเหลือทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ เราสร้างพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น โดยเราเริ่มจากการใช้บริเวณพื้นที่หลังบ้านของเรา พื้นที่รอการพัฒนาและพื้นที่ส่วนกลางในโครงการ ทั้งบ้านและคอนโด ปลูกผักและผลไม้ ออร์แกนิก ส่งต่อไปยังสังคมและชุมชน จุดประกายความฝันของใครหลายคนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปันอย่างเท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ เพราะเราทุกคนต่างเป็นฟันเฟืองชิ้นเล็กๆบนโลกใบนี้ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความยิ่งใหญ่ได้ เราจะทำทุกวันไม่มีหยุดพัก ด้วยความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ความรับผิดชอบต่อการกระทำ ยึดมั่นในคำสัญญาด้วยความโปร่งใสและความยุติธรรม เราจะทำให้ดีขึ้นทุกวัน เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น เพื่อสังคมที่ดีขึ้น เพื่อองค์กรที่แข็งแรงขึ้น เพื่อชีวิตดีๆของเราทุกคน Sansiri Sustainability Everyday Better.